สวัสดีครับ ผมมนตร์ชัยคมในฝัก นะครับ คลิปนี้ เราจะมาอัปเดตงาน ก่อนจะส่งให้ลูกค้าให้ได้ชมกันนะครับ เป็นมีดเหน็บ มหาชนนะครับขนาดเก้านิ้วครึ่ง นะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับงานด้ามฝักก็เป็นไม้ รากประดู่ นะครับ ส่วนด้ามเป็นรากประดู่นะครับส่วน ตัวฝักจะเป็นส่วนตอ นะครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอหล่อท้าวเวสสุวรรณ นะครับของช่างเต่าเมืองพระร่วง ส่วนตัวด้ามนะครับฝังลวดทองแดงสามจุด นะครับพร้อม ฝังหมุด ปลอดสนิมรอบๆด้าม นะครับ มีปิดท้าย ด้วยไม้จันทร์นะครับซึ่งทำเป็นกรอบ นะครับฝังเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ด นะครับ ส่วนตัวฝักนะครับแกะลายเช็คเกอร์ด้านบนตลอดแนว นะครับแล้วก็ส่วน ด้านล่างฝังหมุดปลอดสนิม แกะลายยกซุ้ม เดี๋ยวเรามาชมใบมีดกันนะครับ เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับตัวนี้ เป็น แบรนด์ของมหาชน นะครับเป็นแบรนด์ของมหาชน เล่มนี้เป็นงานเย็น นะครับ ขึ้นรูป นะครับแล้วก็ชุบน้ำมัน นะครับเก้านิ้วครึ่งนะครับเก้านิ้วครึ่ง อย่างที่บอกกันนะครับ สี่สองศูนย์ เจ นะครับเป็นเหล็กที่ จะไม่เป็นสนิม นะครับแล้วก็มีความ คมทนคมแกร่ง นะครับสามารถใช้ งาน หนักๆได้ ทุกเล่มจะขัดใบขาวนะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ จะขัดใบขาว แล้วก็ปัดเงา นะครับก็มีลูกค้าบางท่านนะครับไม่ต้องให้ปัดเงานะครับแค่ใบขาว อย่างเดียว นะครับแต่เล่มนี้ปัดเงาด้วยนะครับพร้อมที่จะส่งเดินทางไปหาลูกค้าแล้ว นะครับ แล้วก็ยังมีแท่นวาง นะครับเป็นแท่นวาง ซึ่งทำมาจากไม้จันทน์ นะครับ ที่ <coughs> จะส่งให้กับลูกค้า นะครับอันนี้เคลือบเงานะครับเคลือบยูรีเทน อ่าเป็นไม้จันทน์นะครับเป็นไม้จันทน์ เราจะฝังลึกลงไปหนึ่งเซนนะครับ ฝังลึกลงไปหนึ่งเซน นะครับแล้วก็ยึด สกรูนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หลุด นะครับ วางมีดได้หลายขนาดนะครับตั้งแต่ เจ็ดนิ้วนะครับอย่าง อย่างเล่มนี้นะครับเจ็ดนิ้ว นะครับ เล่มที่รีวิวเมื่อสักครู่เก้านิ้วครึ่ง ครับเล่มนี้เจ็ดนิ้วก็สามารถที่จะวางได้ นะครับแล้วแต่เราจะ วางตามความเหมาะสม นะครับ เล่มนี้ก็เคยชมกันไปแล้วนะครับเล่มนี้เป็นไม้จันทน์ เหมือนกันกับแท่นนะครับ แต่เป็นส่วนที่ มีลายดำแซม นะครับสาเหตุก็เพราะว่า ไม้ มีแผล นะครับก็เลยเกิด แก่นสีดำ แซมมา กับเนื้อสีขาว นะครับปนกับสีขาว นะครับฝังเหรียญครุฑ นะครับปิดท้ายด้าม ทำกรอบด้วยไม้มะเกลือสีดำ นะครับเป็นใบขนาดเจ็ดนิ้ว นะครับ เป็นของมหาชนเหมือนกันนะครับเลข สี่สองศูนย์ เจ เหมือนกัน ปอกคอเป็นปอกคอ หล่อทองเหลืองลายดอก พุดตาล นะครับของ ดอกพิกุลนะครับดอกพิกุลเป็นของค่ายมหาชนเหมือนกันนะครับของ แอดมินกลุ่ม นะครับ ก็ไม่ได้แกะลาย เชคเกอร์นะครับแค่ยกซุ้ม นะครับเพราะว่าลายไม้ มันสวยงามอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปแกะลายเชคเกอร์ ครับเพราะว่าแกะไปแล้วตัวลายก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับลายเชคเกอร์ก็ไม่ค่อยจะเห็น แล้วยังไป ทำลายบรรยากาศ สีสันของไม้ด้วยนะครับก็เลยไม่แกะ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าแค่มารีวิวให้ได้ชมเฉย นะครับ คลิปต่อไปก็จะมีการสอนมีการแนะนำ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ สรุปแล้วเล่มนี้ยังโสดนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้นะครับเจ็ดนิ้ว สี่สองศูนย์ เจ มหาชน ไม้จันทน์นะครับ สนใจลองทักมานะครับ ถ้าถูกใจก็รับไป